สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่สี่กรกฎาคมปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ตัวเด่นก็คือสี่กับเจ็ด ห้ากับแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด สี่ห้าแปด สี่เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสี่ห้า ห้าแปดสอง เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ห้าแปดแปดห้า เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปหนึ่งกับสี่ หกกับเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่เก้า ห้าหกเก้า หนึ่งสี่สอง หกเก้าสี่ แล้วก็สามหกเก้า เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นแต่ละแนวทางนะคะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอานะ จีนกับนิเคอิจะมาแนวทางเดียวกันเด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทาง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็ลุ้นเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ